สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้นะ เราก็จะพากันมาทำนี่เลย กล้วยนึ่งเหนียวหนึบคลุกมะพร้าวค่ะ นี่เลยนะ เคล็ดลับง่ายๆเลยนะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ เวลาใช้ค่ะ ให้ใช้เป็นกล้วยห่ามๆค่ะ ให้มีสีเขียวปนนะ แบบนี้เห็นไหม สีเหลืองอมเขียวแบบนี้ค่ะ อย่าให้เป็นกล้วยที่เป็นสีเหลืองทั้งลูกนะ แบบนี้นะคะ เห็นสีชัดไหมคะ ประมาณนี้นะ เป็นกล้วยห่ามๆค่ะ มะพร้าวทึนทึก1ลูก แล้วก็ใบเตยค่ะ ก่อนอื่นนะ เราก็นำกล้วยค่ะ มาผ่าออกลูกเลยนะ ให้เป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ หลังจากเราผ่าออกหมดแล้วนะ เราก็ล้างค่ะ ทำความสะอาด และพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ สังเกตดูนะว่ากล้วยหมูจะไม่สุก พอไม่สุกแล้วเป็นน้ำห่ามเขาจะแกะยากนะ เอาแบบนั้นเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากเราล้างกล้วยของเราจนสะอาดแล้วนะ ตั้งน้ำเลยค่ะ แล้วใส่เกลือลงไป แล้วคนเกลือให้ละลายค่ะ เราจะใส่เกลือของเรานะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากเราใส่เกลือลงไปแล้วนะ น้ำของเราเริ่มร้อนแล้วค่ะ ให้ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ และปิดฝาค่ะ เราจะต้มกล้วย 10 นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป 10 นาทีแล้วนะ ตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ และนำมาแช่ในน้ำเลยนะ หลังจากที่เราแช่แล้วนะ เรารอให้เขาเย็นก่อนนะ เดี๋ยวเราจะคลายให้เขาเย็น เราก็จะเทน้ำเก่าออก แล้วเราก็ใส่น้ำใหม่เนาะ ก็จะได้เย็นเร็วค่ะ นี่ค่ะ ช่วงที่เรารอเนาะ รอให้เขาเย็นค่ะ ให้เตรียมซึ้งค่ะ 1 ใบ แล้วก็ใบเตยนะ ลองเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะใช้ฉีกเนาะ เอาใบเตยลองเลยค่ะ ล้างใบเตยให้สะอาดนะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ปอกค่ะ กล้วยของเรานะ เห็นไหม พอเราต้มเขาก็จะปอกง่ายค่ะ แล้วก็เรียงเลยนะ เราจะนำกล้วยของเราค่ะ ขึ้นนึ่งอีกรอบนึงค่ะ เพื่อให้กล้วยของเรานะ เหนียวหนึบแล้วก็เต่งตึงค่ะ บางคนก็อาจจะเคยทำแล้วเนาะ อาจจะใช้แค่วิธีการต้มอย่างเดียวเนาะ ลองค่ะ ต้มเสร็จแล้วนะ เรานำมานึ่งเลยค่ะ แล้วก็แกะออกให้หมดนะ ตัวที่เป็นซางเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ แกะออกให้หมดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะอุ๋ยก็จะใช้น้ำตัวเดิมนี่แหละค่ะ ที่เราต้มเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะ นี่ค่ะอุ๋ยก็จะใช้เป็นซึ้งเนาะหลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วละค่ะ หลังจากเราต้มเสร็จเนาะเราก็นำมานึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำมานึ่งค่ะ เราจะนึ่งต่ออีก10 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อผ่านไป7 นาทีนะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็เปิดฝานะ แล้วรอให้กล้วยของเราเย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปขูดมะพร้าวและจัดการเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่วงที่เรารอเนาะเราก็มาขูดมะพร้าวกันดีกว่าค่ะ เราจะขูดมะพร้าวเป็นเส้นเลยค่ะ หลังจากที่เราขูดมะพร้าวได้แล้วนะ ถ้าเราจะทานเลยเนาะเราก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ให้มีรสชาติออกเค็มๆหน่อยๆเนาะ ใส่ประมาณก็ให้ลองกะดูนะ ค่อยๆใส่ค่ะ เพราะถ้าเกิดเค็มไปนะ มันจะแก้ไม่ได้นะ เราค่อยๆใส่เอาค่ะ แล้วเขาเนาะ สำหรับใครที่ทำแล้วทานเลยนะ เราก็สามารถทานได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครจะทำเก็บไว้กินตอนเย็นหรือทำขายค่ะ ให้นำมะพร้าวไปนึ่งค่ะ เราก็นำมะพร้าวของเรานะ นึ่งเลยค่ะ อุ๋ยจะนึ่งแค่ประมาณนะ 3-4 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กล้วยแล้วนะ จะหั่นแบบไหนแล้วแต่ค่ะ หั่นเป็นแว่นๆเนาะทานง่ายดีค่ะ นี่ค่ะวิบอกเลยนะว่าจะเหนียวหนึบ นี่ค่ะก็จะหั่นเป็นแว่นเนาะแบบนี้ หรือใครเนาะจะหั่นเนาะแบบเอียงแบบนี้ก็ได้นะ เพื่อความสวยงามนี่เลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากเรานึ่งเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็รอให้เขาเย็นก่อนค่ะ หลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วนะ เราก็นำมาคลุกมะพร้าวเลยค่ะ หลังจากมะพร้าวเย็นนะ เราก็คลุกเลย แล้วเราก็ใส่จานเสิร์ฟ แล้วเราก็ใส่จานนะเดี๋ยวเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะได้กล้วยคลุกมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทราย เล็กน้อย นี่ค่ะ กล้วยนึ่งเหนียวหนึบของวิก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เลยเหนียวเหนียวหนึบหนึบไม่ฝาดค่ะ